สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 37 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปก็จะแต่งตัวไก่ไปแบกแร้งจีบสาวนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็จะแต่งตัวไก่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นพ่อหนุ่มเสือสยองนั่นเองนะครับบอกเลยชุดนี้หล่อเท่จัดนะครับทุกคนและก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้เราก็จะไปจีบน้องดีมกันเช่นเคยนะครับผมไม่รู้ว่า EP นี้นะครับจะได้เป็นแฟนหรือเปล่านะครับทุกคนและคือจีบมาหลาย EP แล้วด้วยไงประเด็นน่ะแล้วก็เดี๋ยว EP นี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะขอน้องดีมเป็นแฟนอีกรอบนะครับทุกคนEP ที่แล้วขอเป็นแฟนไม่สำเร็จ EP นี้ขออีกนะครับทุกคนขอมันทุก EP อ่ะไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับทุกคนก็ขอไปก่อนเนาะเผื่อฟลุกนะครับผมบอกเลยสาวคนนี้นี่ขวัญใจมหาชนนะครับทุกคนก็น้องดีมคนดีคนเดิมของเรานั่นเองเนาะและก็ครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปก็อยู่ rank แดงแล้วเนาะก็4ดาวแล้วนะครับทุกคนแต้มก็ 4,600 นะครับผมบอกเลยพี่ท็อปนี่ดัน rank ไวจัดนะครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ท่าทางที่พี่ท็อปจะเอาไป act และก็เอาไปจีบสาวก็มีตามนี้เนาะก็หลักๆก็จะเป็นท่าใหม่นะครับทุกคนนี่เลยท่านี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะพี่ท็อปเป็นลูก GM ไงก็เลยได้มาก่อนนะครับทุกคนบอกเลยท่านี้หล่อเท่จัดนะและก็ครับผมจะเป็นท่าปักธงและก็เป็นพวกท่า skin ปืนต่างๆเช่นเคยนะครับผมก็เอาไปแบบว่าตึงๆหล่อๆเท่ๆเลยนะครับทุกคนและก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนงั้นนะครับเดี๋ยวเราชวนน้องดีมไปลง rank กันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปครับทุกคน มาไหมจ๊ะสุดสวยของพี่มาไหม มาอย่างไวเลยนะครับทุกคนและคือดีมเขาไป rank Master 2ดาวแล้วนะเขาไปเล่นกับใครมาวะขึ้นโคตรไวเลยอะ่ะพ่อหนุ่มคนไหนแบกปะวะเนี่ย EP ที่แล้วยังอยู่ดาวเดียวอยู่เลยอะ่ะเปิดไมค์คุยดีกว่านะครับเฮ้ยฮัลโหลเธอ
หึ
เฮ้ยเธอไปเล่นกับใครมาเนี่ยทำไมขึ้น2ดาวแล้วเนี่ย
กับเพื่อน
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
ใช่เปล่าเธอเนี่ยเราแต่งตัวแบบหล่อเท่ไหม
อืม แปลกๆอ่ะ
เฮ้ยแปลกยังไง
มันหลอดตรงไหนวะ
เอาไม่หล่อนี่บูลลี่นะเนี่ย
เธอ หล่อหล่อก็ได้อ่ะอ่ะหล่อ
เฮ้ยมันไม่จริงใจอ่ะเฮ้ยเธอโอ้โหไม่จริงใจแบบนี้แบบต้องบล็อก IG บล็อกไลน์บล็อกเฟซแล้วไหมเนี่ย
กล้าปะล่ะ
เฮ้ยไม่กล้าครับแต่ว่าเนี่ยคือเราไม่หล่อหรอ
อ่ะอ่ะหล่อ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 ละ
จริงปะเนี่ยจริงปะจริงปะ
อืมอืม
เนี่ยแบบแต่งตัวแบบไก่ๆแบบนี้แบบไม่มีสิทธิ์เล่นกับเธอเลยหรอ
ยังไก่
เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
อีกเนี่ย อ๋อปากปากบอกว่าหล่อจังเลย
โอ้โหเจ็บจี๊ดว่ะโอ้โหเธอไม่จริงใจอ่ะ
โหดูใกล้นี้ล้อหล่อ
โอ้โห โอ้โหแบบคือเราแบบได้กลิ่นอ่ะเธอแบบเราได้กลิ่นแบบโอ้โหคนมันไม่จริงใจอ่ะเธอเข้าใจปะ โอเคเธองั้นเดี๋ยวเราไปแบบไปเล่นกันเลยโอเคเปล่า
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอในเกมนะ
อือฮึ
โอเคครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปเจอกันในเกมนะครับทุกคนแล้วคือแบบน้องดีมเขาบอกผมไม่หล่อโอ้โหผมนี่เศร้าเลยนะครับทุกคนไปทุกคนไปเจอกันในเกมนะครับผม let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกับสาวสวยแล้วนะครับผมขวัญใจมหาชน let's go ครับทุกคน EP นี้นะครับพี่ท็อปก็เปลี่ยน airboard เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะใบตองใบตองนะครับทุกคนโอ้โหแหมมันเข้ากับชุดเราซะเหลือเกิน แล้วคือแบบดูน้องดีมดูอุ้ย airboard เหมือนผมเลยทุกคนโอ้โหนี่แหละหวานใจ มันมีคนมาปะวะเนี่ยพีคเนี่ยไม่น่าจะมีเนาะเปิดไมค์คุยก่อนละกัน เฮ้ยเธอฝั่งนู้นมันมีตี้นึงอ่ะ
อืมคนเยอะนะ
ใช่ไป เธอเราต้องแบบไปเก็บมันเราต้องไปเก็บมันเว้ยเราห้ามให้มันเล่นเว้ยเข้าใจเปล่า
ได้เลย
ไป let's go เฮ้ยเธอยิงใครอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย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  เฮ้ย ทุกคนผมตุย อะไรกันครับเนี่ยแบกสาวโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหได้เริ่มเอ้าอะไรเนี่ยไอตัวนี้ก็โดนหลอยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกมดีคุณภาพดีไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่านะครับผม
A few moments later.
โดดที่เดิมเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะครับผม โอ้โหมี 2-3 ตี้เลยนะครับที่ตามมา ผมลงที่เดิมนี่แหละ ไปเดี๋ยวลุ้นกันว่ามันจะซ้ำรอยหรือเปล่านะครับผม โอ้โห หลายตี้หลายตี้เปิดไมค์ก่อน เฮ้ยเธอว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยปะ
ไม่รู้อะอุ้ย
เฮ้ยเธอยิงใครอ่ะ
ยัง
เฮ้ยมันอยู่บนฟ้าเธอมันอยู่บนฟ้าหน้าเราหน้าเรา เฮ้ยเธอเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วหลัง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 โอ้โหเรียบร้อย
ชี้ทำไว้พอได้ไงวะ
โอเคทุกคนก็มาเริ่มเกมใหม่กันอีกแล้วนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยโอ้โหประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอ่ะแปลผมไม่ยอมแพ้ ไปกันต่อครับผมที่เดิมเลย บอกเลย ผมจะไม่ยอมแพ้ผมต้องแบบพิชิตพีคให้ได้นะครับผม อะไรกันครับเนี่ย ว้าวุ่นเลยอะ EP นี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยงงเลยบอกตามตรงว่างงจริงไปลงที่เดิมเลย ซ้ำรอยอีกหรือเปล่า ไหนประวัติศาสตร์เดี๋ยวผมจะแก้ไขประวัติศาสตร์เองนะครับทุกคน
Nope.
ผมได้ปืนแล้ว มามันกันมามันกัน เดี๋ยวค่อยเปิดไมค์คุยกับน้องดีม โอ้โหไม่ตาย ไปหวานครับ พันยาก่อน เปิดไมค์ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเธอไหวปะเนี่ยมันลงเยอะมากเลยอ่ะ
เราไม่เห็นตัวเลย
มันอยู่แบบแถวๆเรานี่แหละ เฮ้ยเธอมาอยู่หน้าเรา
ยิงเลยครับ
ไปหวานคู่ครับเธอ
โคตรตึง
เก่งไหมเก่งไหม
เก่งมากจ้า
เออเก่งเจ๋งก็บอกเลยเรามันเก่งเจ๋งไงโอ้โหแหม3รอบติดมันไม่ไหวนะเธอ ฝั่งเธอหมดยังอ่ะ
ยังไม่เห็นใครเลย
ใช่หรอ มันลงเยอะมากเลยนะเฮ้ย
ไม่เห็นนะ
ไปเธอเราไปล่าไอ้พวกนี้กันดีกว่าเออเธอคนดูถามมา
หืม
คนดูถามไว้ว่าเมื่อไหร่แบบ เราจะได้เป็นแบบหวานใจเธอสักทีเนี่ย
อืมไม่รู้
ทำไมถึงแบบถึงไม่รู้เอ้ยเธอในด้านในด้านในด้านใน
โอ้ย
เฮ้ยเจ็บมาก ไปหวานบอกเลยไปหวานเธอเราอยากโดนแบนอีกรอบไหม
หืม
เราอยากโดนแบนอีกรอบไหม
มาดิ
นี่เรากดท่าใหม่แอคใส่หน้าด้วยเลยของแท้เนี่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 ยแอคเลยแอคเลยนี่แอคเลยแอคเลย <laughs> สะใจ เธอเราโดนแบนแน่เลยอ่ะเธอเราโดนแบนแน่เลยอ่ะ เธอเราโดนรีแต้มอีกแน่เลยอ่ะ
เลิกเล่นจบ
เฮ้ยเธอจะเลิกเล่นไม่ได้เธอต้องเป็นหวานใจเราก่อน
ไม่เป็น
เอ้าทำไมอ่ะเฮ้ยเธอ ผัวมันมาผัวมา หัวโยกไม่ใช่ผัวไม่ใช่ผัวใครก็ไม่รู้ ตกใจนึกว่าผัวมาเมื่อกี้สะดุ้งเลยอ่ะ ไปกันต่อเธอเราไปกันต่อ แล้วทำไมเธอจะไม่เป็นหวานใจเราอ่ะ
รีบเหรอ
รีบดีเราก็อยากเป็นหวานใจเธอเนี่ยรู้เปล่า
ยังไม่เป็นนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ชอบทรมานคน
อุ้ย เฮ้ยเธอจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะเฮ้ย เธอแบบมาทำให้เราแบบหลงแบบหัวปรักหัวปรำแล้วแบบจู่ๆจะมาแบบมาพูดอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ
เวอร์
เอาพูดจริงนี่เราอุตส่าห์แบบสานแบบสัมพันธ์กันมาตั้งนาน ขำอะไร
เปล่าเอ็นดู
เฮ้ยนี่เธอคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเหรอ
ก็ตลกอยู่
โอ้เนี่ยดูนะโอ้โหคนจิตใจดำอำมหิตเนี่ย โหไม่ไหวเลยอ่ะเธอแบบมาทำเฮ้ยเธอด้านล่าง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 เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเธอโดนไป20เมื่อกี้
แกล้งเธอ ฮะ โดนไป 20นี่คือเจ็บมาก
เจ็บมากไง ใช่เจ็บมากไงแบบโดน20นี่เจ็บมากเลยนะจะบอกให้
โอ้
โดนอีก20เธออีก20อีก20อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเธอโดนไป40เมื่อกี้
โหนี่บวกกันแล้วใช่ไหม
ใช่บอกแล้วบอกแล้ว เธอมันจะตายมันจะตายสวยงามครับผม นี่ไงว่าที่หวานใจผมมันต้องโหดอย่างนี้
สูตรไหนเนี่ยโดนไป20เจ็บมาก
เอา สูตรเรานี่แหละบอกเลย เอาไว้ใช้กับเพื่อนไว้ล่อเพื่อนไปตายเธอเข้าใจปะ
อ้าว
ใช่แล้วแบบเราค่อยเก็บของทีหลังเว้ยเก็บของตามหลังอะเธอ
ฉันเล่าเราไปตายนี่หว่า
ไม่แต่ว่าไอ้สูตรนี้คือมันใช้กับเพื่อนได้ไงเธอเข้าใจปะแบบล่อเพื่อนไปตายคือแบบเราเห็นเพื่อนแบบมีของดีๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยากได้อะไรเงี้ยเธอตรงนี้มันชุบกันนะเนี่ยเมื่อกี้
ชั่วช้ามาก
เฮ้ยเธออย่างตึง เฮ้ยเธอจะตึงไปไหนเนี่ย
อืมไม่รู้
ไปวงฟ้าไปวงฟ้าไปวงฟ้าเธอวงฟ้าคนมีแน่นอนวงฟ้าเนี่ยมีคนแน่นอน ไหนคนวะ
ยังไม่ถึงเลยรีบเหรอ
ใช่เหรอเฮ้ยมันคนเห็นคนแล้วนี่มันถึงตรงนี้แล้วนะเฮ้ย
สายตายาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เรามันตาเหี่ยวไว้เธอไปเธอไปนี่ไปนี่ตามมาเธอตามมานี่
ชวนไปวงฟ้าแล้วก็หนี
เอา มันไม่มีคนไงเราจะไปทำไมล่ะ เฮ้ยเธอนี่ไงมีคน
โถ ตายตาย
เฮ้ยเธอแช่งเหรอเธอแช่งเหรอ
ไม่หมายถึงมันอะตาย
อ๋อ หัวโยก
เนี่ยมันไม่รอดหรอกมันตายเห็นไหม
เจอเราไงเรามันตึงใช่ไหม
ใช่
เออมันไม่รอดหรอก เฮ้ยเธอเราเจอปืนสีแดงเราเจอปืนสีแดงเธอเราเจอปืนสีแดงเธอเราเจอปืนสีแดงเฮ้ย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  อะไรอ่ะ
อะไร
เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอาเธอเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าหลอนเมื่อกี้เหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะ เอาขำอะไรมันมีอะไรน่าตลกฮะ
ตลกตั้งแต่ใส่ชุดมาแล้ว
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ใช่สิเราไม่ใช่ไอ้หนุ่มคนนั้นของเธอดิที่แบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโอ้โหใส่ชุดกล้ามทองแบบ หล่อเท่เอ็กจัดอะไรเงี้ย
อืม ก็จริง
เอา เอาไม่ปฏิเสธเฉย
ก็ดูแต่งตัวดิ
เอาแต่งตัวอย่างนี้มันผิดตรงไหนเนี่ยเนี่ยมันแต่งมันแบบ
ทำไมผิดมันไม่ผิด
เออแล้วแบบมันไม่หล่อเท่ตรงไหนเนี่ยชุดแบบ พ่อเสือสยองเนี่ย
เสือสยอง
เฮ้ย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 
คิดได้ไงวะ
เฮ้ยเธอเดี๋ยวหยุดขำก่อนหยุดขำก่อน เฮ้ยเธอเอาเรียบร้อย เราไม่มีเหรียญนะเธอ
อืม ถึงอ่ะ
เราไม่มีเหรียญเธอเราไม่มีเหรียญเราไม่มีเหรียญเราวิ่งก่อนเราต้องหนีก่อนเธอมันจะล่าเรามันจะล่าเรา
แต่เรา เธอโลกอ่ะ
ใช่โลกดีเธอโอ้โหเราแบบจะมาแบกเธอเนี่ยแต่ว่าแบบมาเจออะไรวะเนี่ยไม่รู้เนี่ยโอ้โหเศร้าเลยว่ะเธอเราจะพาเธอแบบแพ้3เกมติดมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเว้ยเฮ้ย เราแบบเดี๋ยวด้อยค่าตัวเองหรือว่าเราแบบ ไม่เหมือนไอ้หนุ่มหกบูย่าที่พาเธอชนะ30เกมติดอะไรเงี้ย
อืมก็ใช่
อะ
นะ
เฮ้ยทำไมช่วงนี้แบบเธอไม่ปฏิเสธไม่อะไรเลยอะ
เอ้าก็เธอไม่ได้ชนะ30เกมติดนี่
เอ้ามันก็แบบชมแบบให้กำลังใจกันหน่อยก็ได้นี่ก็ตัดกำลังใจกันเกิน
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องชมโอเค
แบบเธอก็ให้กำลังใจเราหน่อย
อุ๊ยเธอก็เก่งในแบบของเธอ
ในแบบของมันก็แปลกๆอยู่ดีปะ มันแปลกทุกอย่างเลยที่เธอพูดออกมาจากปากเนี่ย
เออแปลกตรงไหนอะ
ทุกอย่างเลยเนี่ยเธอนี่เห็นไหมไอ้หนุ่มมันหกบูย่ามันแบบมันมาชุบเธอได้ไหมในเกมเนี้ย
ก็ชุบตลอดนะอุ้ย
อ่ะโอ้ย โอ้โห ว้าวุ่นเลยว้าวุ่นเลยโดนดอกเมื่อกี้เข้าไปโอ้โหขนลุกสู้เลยอะ อยากเห็นหน้ามันจริงๆไอ้หนุ่มหกบูย่าเนี่ยมันคือใครมันคือใครนี่ เอา
ร่วง
เลย
โถ
ใช่สิเราไม่ใช่มันนี่ที่แบบจะโดดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดทุกครั้งอ่ะ
อืม
นี่ก็
เป็นอะไรอ่ะประชดจังเลย
ไม่แบบไม่ปฏิเสธเลยอ่ะนี่คือแบบไม่ปฏิเสธอะไรเลยสักอย่างอ่ะเอาอย่างเดียวอ่ะ
แล้วประชดจังเลยเป็นอะไร
มันว้าวุ่นไงมันว้าวุ่นอยู่ในใจเธอเข้าใจปะ
อืม
ใช่มันแบบมันว้าวุ่นอยู่ภายในใจเว้ย เธอแบบชมมันอย่างเดียวเลยอ่ะเธอไม่ชมเราเลยอ่ะ
ดี ก็บอกว่าไงเธอก็เก่งในแบบของเธอ
แต่มันก็แปลกๆอยู่ดีปะวะ เหมือนแบบเราชมเธอว่าเธอสวยในแบบของเธอเธอรู้สึกแปลกๆปะ
ไม่หรอก
เอาใช่เปล่าแต่เธอก็สวยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืมแน่นอน
เอ้ยเธอเดี๋ยวมาแม่เรียกกรอกน้ำแป๊บเดียว
อ่ะ
แม่เรียกกรอกน้ำโอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะครับจะลองแกล้งขอแบบน้องดีมเป็นแฟนดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้เป็นแฟนหรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับ EP นี้ ว้าวุ่นเลยแม่พูดถึงไอ้หนุ่มหกบูย่าเนี่ยผมว้าวุ่นจริงนะ แล้วคือแบบน้องดีมแบบเล่นกับไอ้หนุ่มหกบูย่าได้ทั้ง30บูย่าแต่ว่าผมเนี่ยโอ้โหพาน้องดีมแพ้เนี่ยจะ3เกมติดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ดีนะหนีรอดออกมาได้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยน้องดีมต่อเลยแล้วกันนะครับจัดไป เฮ้ยเธอเรามาแล้วเมื่อกี้แม่เรียกกรอกน้ำ
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
เฮ้ยก็ได้เรากรอกน้ำได้แบบทุกตอนอ่ะเธอ
อืมกรอกน้ำหรือทำอะไร
กรอกน้ำเธอกรอกน้ำกรอกน้ำ เฮ้ยเธอเดี๋ยวมันจะมีไอ้พวกที่แบบว่าวิ่งเข้าวงเว้ยมันจะต้องวิ่งผ่านทางนี้แบบ1,000,000%เธอเชื่อเราเปล่า
คำนวณมาแล้วใช่ไหม
ใช่เราคำนวณแล้วนี่คือการวางแผนแบบตามกฎฟิสิกส์เลย
อืม
ใช่นั่นแหละแล้วเนี่ยเธอเรามีคำถามด้วย
ถามอีกแล้ว
เอ้ยเราชอบถามว่าเราถามไม่ได้หรอ
ถามได้เอามาถามมาถาม
เนี่ยเนี่ย คือเราเนี่ยไม่เดี๋ยวตุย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  ก็คือเธอเราจะถามว่าเนี่ย สมมุตินะสมมุติไม่สมมุติอ่ะเนี่ยเธอ โอ้โหเราพูดยากว่ะมันก็เขินนะเธอจะให้พูดอ่ะ
ไม่พูดงั้นไปแล้ว
เอ้าเอ้ยเธอมันนี่ก่อนมานี่ก่อน ก็คือนั่นแหละเราจะถามว่าแบบ
หึ
เนี่ยเธอจะเป็นแบบเป็นแฟนเราได้ยังเนี่ย เออเธอจะเป็นแฟนเราได้ยัง
นี่คือชุดขอสาวเป็นแฟนเหรอ
เอ้าไม่ได้หรอชุดนี้มันไม่ได้มันไม่หล่อเท่ยังไงเนี่ยฮะไหนพูดดิพูดมา
โห
พูดไหนแบบพูดออกมาจากปากนี่ว่าแบบมันไม่หล่อเท่ยังไงเนี่ยฮะ พูดมาดิเธอพูดมาดิเธอแบบ
นี่
เธอพูดมามันไม่หล่อเท่ยังไงเนี่ย
เราเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวเราจะตอบว่ามันหล่อตรงไหน
โอ้ อะไรอะเธอ ว้าวุ่นนะเนี่ย โอ้อะไรอะ นี่เราปักธงเธอมายืนแอคนี่มายืนแอคธงแท้เธออย่าปักธง7 วันนะมันรู้สึกแบบหดหู่ยังไงก็ไม่รู้มันทำให้เรารู้สึกหดหู่เย็ดเย็ดเย็ดเอาว่ะแอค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 ว่ะเออเออเออ
อ่ะอ่ะ
เท่ว่ะเอ้ยเย็ดแอคจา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 ดว่ะเฮ้ยเธอได้เอาท่าให้หัวใจมาไหมอ่ะ
เอามา
อยากได้หัวใจจากเธออ่ะไม่ได้แบบไม่ได้หัวใจจากเธออุ้ย
เอาไปครึ่งเดียวพอจบ
เฮ้ยเธอหันหน้าหาเราสิเราอยากได้หัวใจจากเธอ
เอาแค่นี้พอ
เย็ด เอา อะไรอ่ะมันไม่จริงใจนะเนี่ย
ก็จะเอาเต็มดวงทำไมเล่าแค่นี้พอ
ก็อยากได้อ่ะคนมันเฮ้ยเธอหลัง
นี่ เธอมีตัว
ไอ้ตีนี้ไงเธอที่มันยิงเราเมื่อกี้ เฮ้ย M79 เธอ M79
อุ้ย
เธอระวังพันยงพันยาก่อน ระวังนะเธอระวังนะ มันตึงว่ะเธอตีนี้มันตึงเว้ยเฮ้ย มันอยู่หลังเธออ่ะตัวผู้ชายอ่ะ เจ็บมากเธอเจ็บมากตัวผู้ชายเจ็บมาก
อุ้ยมันติด skill อะ
อุ้ยเฮ้ยมันดาวเองมันดาวเองอ่ะสวยงามบอกเลย เฮ้ยเธอตัวผู้ชายมาหาเราแล้ว
มันยังไม่พันยาเลยเธอ มันยังไม่พันยา
ช่างมันช่างมัน อยู่ไหนแล้ววะ
ตรงไอวอล
เอาไปหวันครับน้อง
นี
เนี่ยเธอจะเป็นแฟนกับเราได้ยัง
่ ไอเสือนรกนี่มันตึงจริงๆเอ้ย
เธอไม่เธอจะเป็นแบบเป็นแฟนกับเราได้ยังเนี่ย
ไม่
เอา เฮ้ยทุกคนผมโดนสาวปฏิเสธ เฮ้ย ไม่แบบใยทุยไร้เยื่อใยมาก อะไรวะเนี่ย โอ้โหท้อเลยทุกคน เศร้าอ่ะบอกตามตรงว่าเศร้าจริงครับผมโดนสาวปฏิเสธเนี่ยโอ้โหเจ็บจี๊ด โอ้โหโอเคทุกคนไว้ลุ้นกันต่อ EP หน้านะครับผมไม่รู้ว่าจะได้สาวคนนี้เป็นแฟนตอนไหนนะครับทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว